สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องสุกิน Channel เช่นเคยครับวันนี้เราจะมาสรุปผลการแข่งขันนะครับวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 นะครับที่จัดขึ้นที่ประเทศเนเธอร์แลนด์กับประเทศโปแลนด์ระหว่างวันที่ 23-16 ตุลาคมนี้นะครับ ซึ่งทีมชาติไทยนะครับทำผลงานในนัดแรกได้อย่างสุดยอดมากๆครับสามารถ แซงครับจากที่นำต้อง2หนนะครับนำ2เซตแซงเอาชนะตุรกีได้ครับ3-2 เซตนะครับเดี๋ยวเราจะไปดู เนื้อหาเลยนะครับ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 ณ เจเรโดม เมืองอาร์เนมประเทศเนเธอร์แลนด์ วันที่ 24 กันยายน กลุ่ม B นัดแรก ระหว่างทีมชาติไทยลงสนามพบกับทีมชาติตุรกี โค้ชด่วน ดนัย ศรีวัชรเมธากุล กุนซือชาวไทย ส่งผู้เล่นลงสนามนำโดย พรพรรณ เกิดปราชญ์ มือเซตกัปตันทีม ชัชอร โมกศรี เล่นหัวเสาคู่กับอัชราพร คงยศ พิมพิชยา ก๊กรัมย์ ยืนบีหลัง บอลเร็วเป็นหัตถยาบำรุงสุข จับคู่กับแนนทัดดาวนึกแจ้ง ที่หายเจ็บกลับมา และปิยนุชกับณัฐพรสนิทกลาง เป็นตัวรับอิสระ ฝั่งตุรกีของโจวานนี่ กุยเดตติ กุนซือจอมแท็กติกชาวอิตาลี ส่งผู้เล่น ลงสนามนำมาโดยเดอา เอเดม บอลเร็วกัปตันทีม ที่ยืนคู่กับเซล่า กูเนส ซานซูออสบา เป็นมือเซต เอบา คาราคูสยืนบีหลัง ส่วนหัวเสาเป็นซาลิฮา ซาฮิน เล่นคู่กับฮันแดบาลาดินครับ เซตแรกตุรกีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะเกมรุกที่เด็ดขาด ส่วนสาวไทยยังเริ่มต้นไม่ดี ตุรกีชนะไปก่อน 25-17 คือเซตแรกเนี่ยเราก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับ บอลอะไรก็ยังอาจจะปรับจูนกันไม่ติดยังเครื่องยังไม่ติดนะเพราะว่าเป็นเซตแรกของการแข่งขันนะครับเซต2นะครับ สาวไทยเริ่มทำเกมได้อย่างยอดเยี่ยมนำ 3-0 รวมถึงยังเป็นนำมาตลอดทั้งเซต แม้ช่วงท้ายจะโดนตุรกีไล่ตีเสมอแต่ทั้งคู่เล่นแต้มดิวและทีมสาวไทยชนะไป 31-29 โอ้โหถือว่ามันมากๆครับใจจะขาดเลยแอดเชียร์ ตีเสมอ 1-1 เซตเซต3เกมกลับมาสูสีแต่เป็นตุรกีที่กลับมาเป็นฝ่ายที่ได้เล่นได้ดีกว่าในช่วงท้ายเกมก่อนที่จะเบียดเอาชนะไป 25-22 สาวไก่งวงนำอีกครั้ง 2-1 เซต เซต4ไทยปรับเกมส่งศศิประพรจันทวิสูตรยืนหัวเสาและขยับอัชราพรคงยศไปเล่นบีหลังแทนที่พิมพ์ชยาและเกมดีขึ้นก่อนที่จะชนะไป 25-19 ตีเสมอ 2-2 เซตโอ้โหถือว่าศศิประพรเนี่ยลงไปเป็นตัวเปลี่ยนเกมเลยครับเสิร์ฟ6คะแนนติดเสิร์ฟตัดเกมรุก คือรับบอลแรกไม่ได้กันเลยนะครับ6คะแนนติดแล้วก็ทั้งเกมเสิร์ฟเกมรับได้หมดเลยครับ เซต5เกมทั้งสองยังสูสีผัดกันนำผัดกันตามก่อนที่สาวไทยจะเป็นฝ่ายชนะไปได้แบบสุดมัน 15-13 คะแนน เซต5นี่คือ ตุรกีเนี่ยเขานำมาตลอดนะครับในช่วงแรกคือนำ 2-0 นะครับนำมา 3-1 นะครับมานำมาเรื่อยๆครับจนมาถึงคะแนนที่7คะแนนที่8เนี่ยเราก็เริ่ม เราก็เล่นดีมากขึ้นครับ8-9 9-7นะครับเราก็ตีเสมอเป็น 9-9 จากนั้นครับไทยขึ้นนำครับ 10-19 นะครับ แล้วตุรกีก็ พลิกแซงครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นครับเราก็ นำนะครับ 14-13 นะครับ และลูกสุดท้ายคือ ลุ้นครับ แอร์แต่แทบหยุดหายใจเลยทีเดียว เขาเสิร์ฟครับกุยเดติเนี่ยโจวานี่โดคุยเดติเนี่ยโค้ชเนี่ย ส่งตัวเสิร์ฟดีไปเลยโอ้ใครก็กลัวครับโอ้โหกดดันให้หมดแต่ต้องชื่นชมสมาธิของนักกีฬาและโค้ชในทีมจริงๆครับที่ขนาดเราดูเรายังกดดันขนาดนี้แล้วในสนามเนี่ยมันจะกดดันขนาดไหนเนาะก็ต้องชื่นชมครับสมาธิ ทุกคนพวกคุณคือนิ่งจริงๆนะครับก็สุดยอดครับจากนั้นนะครับส่งเสิร์ฟปุ๊บ เสิร์ฟมาปุ๊บวินาทีที่ทุกคนอยากเกิดขึ้นมันก็เกิดครับทีมชาติไทยครับ ขึ้น เป็น 15-13 ครับสรุปคือไทยชนะตุรกี 3-2 เซตครับทุกคนโอ้โหตอนนั้นคือรู้สึก ดีใจจนพูดอะไรไม่ออกเลยจริงๆนะครับแอดเนี่ยคือดีใจได้แต่ยิ้มนะคนเล่นได้อย่างมีความสุขจริงๆนะครับเล่นแบบมีความสุขนะ โอ้โหก็สรุปก็คือไทยชนะไป 3-2 เซตนะครับ สรุปผลการแข่งขันไทยชนะตุรกี 3-2 เซต 17-25 31-29 22-25 25-19 15-13 ชัชออนทำแต้มสุดในเกมนี้ที่ 33 คะแนนรองมาเป็นอีบราคาราคูสของตุรกีที่ทำไป 24 แต้ม สาวไทยประเดิมสนามด้วยการแซงคว้าชัยกลับมาเก็บได้ 2 คะแนนอยู่อันดับที่ 3 ของตารางคะแนนกลุ่ม B นะครับนัดต่อไปจะเดินทางไปแข่งที่เมืองกระดังประเทศโปแลนด์ และจะพบกับโปแลนด์ในวันที่ 28 กันยายน 2565 เวลา 01:30 น.ติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ทาง Workpoint กดหมายเลข 23 ก็คือ คืนวันที่ 27 นะครับแต่เป็นเช้าของวันที่ 28 เนาะเพราะว่าผ่านเที่ยงคืนไปแล้วนะครับก็ลุ้นนะครับตอนนี้อันดับโลกของเราคะแนนเราบวกขึ้นมา อีก 12 คะแนนครับแต่ก็ยังอยู่เท่าเดิมแต่คะแนนห่างกับอันดับที่ 12 เนี่ยแค่ 3 แต้มก็คือโปแลนด์เท่านั้นคือ 13 12 13 14 นะครับอันดับขึ้นไป 13 ได้เลย ก็ถ้าชนะโปแลนด์ได้นี่ก็คือ แซงแน่นอนครับถ้าชนะได้เนี่ย คือ น่าจะ แบเบอร์นะเราน่าจะได้เข้ารอบแน่ๆนะครับถ้าชนะได้2 แต้มน่าจะโค้ช3 แต้มแต่แพ้ไม่เป็นไรครับไปลุ้นเกมต่อไปก็เป็นกำลังใจให้สาวไทยด้วยครับก็ทุกคนเก่งมากๆครับทุกคนอ่ะ สุดยอดจริงๆนะครับก็สุดยอดครับไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าสุดยอดครับทุกคนทำเพื่อประเทศไทยทำเพื่อประเทศชาตินะครับทำเต็มที่ที่สุดก็คือขอขอบคุณจริงๆครับทำวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วถ้าผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ต้องตัวไปก่อนสวัสดีครับ